ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Cardano กระแสยังไม่ตกนะครับ ยังออกมาตบปากรับคำนะครับว่า Alonzo Hardfork จะมีกำหนดในวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจาก ADA หรือ Cardano นะครับ ก็เตรียมตัวลุยเดินหน้าต่อนะครับ ถึงแม้จะมี FUD News มาออกมามากมายนะครับ โดนโจมตีเยอะแยะมากมาย แต่ Cardano หรือ ADA ก็ยังดำเนินการต่อนะครับ และสิ่งที่ทำให้เขาสามารถที่ยังเป็นกระแสในตอนนี้อยู่ได้นะครับ มีทั้งหมดสองข่าวด้วยกัน ข่าวแรกนะครับ เป็นเรื่องของการที่ CEO ของ Cardano หรือชาลฮอกินสันนะครับ ได้ออกมานะครับ มีส่วนร่วมในความคิดเห็นของเอลซัลวาดอร์นะครับ เกี่ยวกับการรับเงินสกุลบิตคอยน์นั่นเอง และประเด็นที่สองนะครับ คือเรื่องของการออกมาตบปากรับคำบรรดาสาวกของ ADA ว่าจะมีการทำ Alonzo Hardfork และราคาของ ADA จะเป็นเช่นไรนะครับ เมื่อมีการ Alonzo Hardfork สำเร็จแล้ว มันจะมีแนวโน้มต่อไปได้ยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ และในตัวข่าวด้วยกัน โอเคครับ เรามาดูข่าวแรกนะครับ ผู้ก่อตั้ง ADA เชื่อว่าหลายประเทศจะเดินเนินรอยตามแบบเอลซัลวาดอร์นะครับ ในการยอมรับบิตคอยน์เป็นเงินสกุลดิจิตอลนั่นเอง ฉะนั้นรายละเอียดมีอย่างไรบ้างนะครับ เขาบอกว่าหลังจากที่เอลซัลวาดอร์ได้ประกาศรับบิตคอยน์นะครับ กลายเป็นเงินสกุลดิจิตอลประจำประเทศแรกนะครับ ของโลก นายชาลฮอกินสัน CEO ของ Cardano นะครับ ได้ออกมาคาดการณ์ว่าประเทศอื่นๆ อาจจะดำเนินรอยตามอย่างเอลซัลวาดอร์ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ และเขายังบอกอีกนะครับ ในชาวให้ความคิดเห็นว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าประเทศต่างๆ จะเริ่มใช้คริปโตเป็นส่วนหนึ่งนโยบายทางการเงินของตน ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนสำรองในธนาคารกลาง หรือเงินทุนสกุลดิจิตอลนะครับของธนาคารสำหรับการชำระเงิน ฉะนั้นฮอว์กินสันกล่าวว่าการที่เอลซัลวาดอร์ได้ทำให้บิตคอยน์กลายเป็นเงินสกุลดิจิตอลที่ถูกกฎหมาย นี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนให้เห็นนะครับอุตสาหกรรมคริปโตไปได้ไกลแค่ไหนในระยะเวลาเพียงแค่ สิบสอง ปีที่ผ่านมา ดังนั้นชาวได้ระบุอีกนะครับว่าเราในฐานะอุตสาหกรรมที่ได้รับชัยชนะ ตอนนี้เราเพียงแค่ต้องแยกรายละเอียดของความหมายเหล่านั้นนะครับฮอว์กินสันกล่าวเสริมอีกนะครับว่าจากนี้ไปทุกประเทศจะต้องคิดค้นกลยุทธ์คริปโตเคอเรนซีเป็นของตัวเองขึ้นมา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ และชาวก็ยังได้ระบุอีกว่า กลยุทธ์ที่ว่าก็คือการทำให้เงินสกุลดิจิทัลกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย และเราควรจะต้องควบคุม เงินในกระเป๋าของเราเอง ซึ่งท้ายที่สุดเราจะเป็นผู้ควบคุม นะครับว่าเงินจะถูกไปที่ไหนอย่างไรและใครจะได้รับเงินนั้นนะครับ อันนี้ เป็นหัวข้อสำคัญว่าเงินสกุลดิจิตอลต่างๆนะครับ เริ่มจะมีบทบาท ในชีวิตประจำวัน ทั่วโลกมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นชาวนะครับได้บอกตรงนี้กับเรานะว่าการที่เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยนะครับ จะได้ยอมรับการมากขึ้นนะครับ เนื่องจากประเทศเอลซัลวาดอร์เป็นเชื้อหัวเพลิงนะครับในการยอมรับ ดังนั้นชาวออกมานะครับเพื่อยืนยันในข่าวต่อไปนะครับว่าจะมีการอัปเกรด Alonzo Hardfork เมื่อไหร่ นะครับข่าวที่สองนะครับคือชาวฮอว์กินสันตอนนี้ได้ออกมายืนยันนะว่า เขามีการวาง Alonzo Hardfork อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะว่ามีข่าวนะที่เป็น Flash News ออกมานะครับ ผมก็ดูก่อนนะว่าข่าวไหนเป็นข่าวไหนนะครับ ก็ออกมาว่าเอ่อมันมีเกี่ยวกับปัญหานะครับ เรื่องของ Smart Contract อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ แต่ชาวออกมายืนยันนะครับว่าการอัปเกรด Alonzo Hardfork จะเสร็จ สิ้นนะครับในวันที่เขากำหนด ฉะนั้นในตัวข่าวเขาบอกบริษัทเทคโนโลยีบล็อกเชนที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาอย่าง Cardano อย่าง ไอ โอ เอช เค นะครับ หรือที่รู้จักกันชื่อ ไอ โอ จี นะครับในได้ประกาศการอัปเกรดผ่าน Twitter ในวันนี้นะครับ โดยคำพูดนะครับของบริษัทนะครับ ไอ โอ เอช เค นะครับก็ได้ออกมานะครับบอกกับเรานะครับว่าการอัปเกรดได้รับการยืนยันแล้วในวันนี้ตามเวลาประมาณ ห้าโมงยี่สิบหก นะครับในเวลาโซนของอเมริกานะครับ โดยข้อเสนอนะครับได้ถูกส่งไปยังเครือข่าย Cardano Mainnet นะครับเพื่อเตรียมเรียกใช้ Hard Fork Commutator นะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน ฉะนั้นจากข้อมูลของ ไอ โอ เอช เค นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดรวมถึงกระดานแลกเปลี่ยนผู้ให้บริการ Stake Pool และบุคคลที่สามนั้นพร้อมจะ ใช้นะครับและมีการอัปเกรด Alonzo แล้วนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับความสามารถในการใช้สัญญาณ Core Plutus Smart Contract นะครับจะถูกนำไปใช้กับเครือข่ายหลักของ Cardano โดยเทคโนโลยี เอช เอฟ ซี นะครับที่เป็น เอกลักษณ์ของเรานะครับควบคู่ไปกับการอัปเกรดความเข้ากันได้ของซอฟต์แวร์ทั้งหมดของ ไอ โอ เอช เค ที่เขียนระบุไว้นะครับ พร้อมกันทั้งทีมงานนะครับที่อยู่เบื้องหลังแพลตฟอร์มเพื่อเตรียมรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Plutus นะครับรวมถึงการเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมของ Cardano Summit ในเร็วๆนี้อีกด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าในนาทีนี้นะครับนักวิจารณ์จับตามอง ไปที่ความคืบหน้าของสัญญาณ Smart Contract ของ Cardano อย่างไม่ให้คลาดสายตา อันที่จริงนะครับ บางคนก็ยังคงมีอคติเกี่ยวกับความสามารถของ Cardano นะครับ ในการจัดการธุรกรรมจำนวนบนสัญญาณของ Smart Contract เพราะวันนี้ก็มี FUD News ออกมานะครับ และโดยนักวิจารณ์รายหนึ่งนะครับ อ้างว่าโมเดลบล็อกเชนที่ชื่อว่า ยู ที เอ็กซ์ โอ เนี่ยนะครับ ที่ปราศจากค่าธรรมเนียมแก๊สจะส่งผลให้แพลตฟอร์มมีปัญหาในการเปิดตัว Plutus นะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ Cardano ต้องเผชิญมรสุมอีกระลอกนะครับ เมื่อเครือข่ายการทดสอบบนเว็บเทรดแบบกระจายอำนาจตัวแรกของโปรเจกต์นะครับ ประกาศปิดตัวลงอย่างกระทันหันนะครับ และสิ่งที่ตามมาคือเสียงโห่ร้องของนักลงทุนไม่พอใจนะครับ ร่วม ร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้รวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้ผู้ก่อตั้งโปรเจกต์อย่างนายชาลฮอกินสันออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับ ดังนั้นอย่างไรก็ตามผู้ก่อตั้ง Cardano ได้ออกมาตอบสนองต่อเรื่องนี้อย่างรวดเร็วและปฏิเสธความรับผิดชอบใดๆหลังจากที่ MainSwap นะครับ กระดานแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจตัวแรกของ Cardano ได้ปิดประกาศเครือข่ายการทดสอบชั่วคราวนะครับ พร้อมกันนี้เขายังกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าเราจะไม่รับผิดชอบใดๆต่อสิ่งที่เกิดขึ้นจาก MainSwap เนื่องจากมันไม่มีอะไรต้องแก้ไขและมันไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็น่าจะเป็น FUD News นะครับ หรือไม่ก็ไม่ใช่ FUD News นะครับ ก็ราคา ADA ถึงได้ตกลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในคลิปที่แล้วเราบอกว่า ADA นะครับ อยู่ในช่วงที่เราจะต้องช้อนกันนะครับ และก็ดูแนวรับแนวต้านในช่วงนี้นะครับ ก่อนที่จะเกิด Alonzo Hardfork เนี่ย เมื่อไหร่นะครับ ที่ราคาที่เท่าไหร่ กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ เราก็มีรายละเอียดให้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สรุปโดยตัวกราฟนะครับของ ADA Coin นะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จากการดูกราฟตรงนี้นะครับ ก็สรุปว่า ADA วันนี้นะครับ ราคาตกไปที่ สอง ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าการตกนี่มัน คน panic panic นะครับ เนื่องจาก Main Swap นั่นเองนะครับทำให้ ADA เนี่ยตกลงไปอีกนะครับ ที่ประมาณ สอง ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สองจุดสอง ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้รอสัญญาณที่จะเข้าซื้ออยู่นะครับ ชาวออกมาประกาศอย่างนี้นะครับ เชื่อว่า ราคาของ ADA ช่วงประมาณ สามทุ่มถึง ห้าทุ่ม แล้วก็ตีสามน่าจะมีการฟื้นราคาของ ADA มาอยู่บ้างนะครับ จนกว่าการอัปเกรด Alonzo Hardfork กำลังจะเสร็จนะครับ ต้องอย่าลืมว่าตอนนี้ ข่าวของ ADA จะมีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากว่า ADA เนี่ย ก็ตกอยู่ในสถานะที่ยากลำบากนะครับในการลงทุนเรื่องของสื่อด้วยนะครับเนื่องจากว่าการลงทุนก็มีหลายสาเหตุนะครับคนที่ชอบ เอ ดี เอ ก็มีคนที่ไม่ชอบก็มีนะครับพยายามเอาอะไรไปผูกไว้หลายอย่างจนทำให้ราคา เอ ดี เอ ตกช่วงนี้ต้องระวังนะครับอย่าไปสนใจข่าวพวก FUD News มันเยอะมากๆนะครับชาวเนี่ยโดนตลอดนะครับแล้วก็เหรียญอื่นๆก็โดนเหมือนกันนะครับในตลอดปีโดยเฉพาะ Dogecoin ก็โดนมาเยอะนะครับไม่มีอะไรที่ไม่โดนนะครับแต่สำหรับเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญคือตอนนี้จะเป็นการช้อนครั้งใหญ่นะครับของวาฬ ตอนนี้เขากำลังดูอยู่ว่าเขาจะช้อนอย่างไงนะครับดังนั้นราคามีสิทธิ์ที่จะร่วงลงได้อีกนะครับก่อนวันที่สิบสองกันยายนและเป็นไปได้ว่าจะมีการร่วงอย่างรุนแรงนะครับและจะมีการซื้อช้อนกลับไปที่ราคาประมาณเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยบาทนะครับน่าจะเป็นไปได้เหมือนกัน ตอนที่มีการอัปเกรด Alonzo Hardfork นะครับและหลังจาก Alonzo Hardfork เราต้องดูอีกทีว่า โปรแกรมการทดสอบเนี่ยเป็นยังไงนะครับแต่ผมเชื่อว่า Alonzo Hardfork เนี่ยจะมีการฟื้นจากราคาและมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ มี partner เข้ามามากขึ้นนะครับราคาก็จะเด้งแบบ เดียวกับโซนะครับเราก็เนียนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับลุ้นกันนะครับว่า เอ ดี เอ จะ go to the moon หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครเชื่อว่าในเดือนกันยายนราคานะครับของ เอ ดี เอ จะไปถึง สิบดอลลาร์ได้บ้างนะครับชาวก็เคยพูดเอาไว้นะครับด้วยความกาวของแกนะ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับสิบดอลลาร์กดหนึ่งนะครับไปไม่ได้กดสองนะครับต้องอย่าลืมนะครับว่าสถานการณ์บางอย่างมันก็แค่เงินนะครับถ้าเกิดมีคนมั่นใจในการลงทุนมากมันก็มีสิทธิ์ที่จะพุ่งขึ้นไปได้ถึงขนาดนั้นเหมือนกันนะครับอะไรก็ทำได้ถ้า คนมั่นใจนะครับในการลงทุนของมันฉะนั้นวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามี หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่มโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเพราะในกลุ่มนี้ก็จะช่วยท่านในการลงทุนนั่นแหละนะครับก็ลองเข้ามานะครับเพราะว่า ในกลุ่มนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆเผื่อได้เหรียญหรือความรู้อะไรใหม่บ้างนะครับมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์เราคือ Signal นะครับ Signal ก็ ช่วยท่านนะครับสำหรับการเทรดตลาดรายวัน ตลาด spot ตลาด future ครับลองดูเลยนะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามด้วยกันนะครับ ก็ฝากนะครับที่จะ ติดตามอีกสองตัวนะครับ คือสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็น Copycat แล้วก็ Onson นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกัน แล้วผมหวังว่า ADA และ Cardano จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ คิว อาร์ code ตรงนี้